บอสครับ บอสเคยดูละครคุณธรรมไหมครับ พี่ครับ พี่ครับ เชิญทางนี้หน่อยครับ
ผมนะครับ
เชิญนะครับพี่
พี่เรียกผมนะครับ
อ๋อใช่ครับ ทางร้านของเรายินดีให้บริการนะครับ
ผมแต่งตัวซอมซ่อแบบเนี้ยผมจะเข้าร้านพี่ได้เลยครับ
อุ้ยไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไร ทางร้านของเรายินดีให้บริการนะครับเชิญข้างในดีกว่าครับ เชิญข้างในดีกว่าครับ
ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โห ทำมาปลอมตัวหลอกเรา <laughs> ไอ้ละครคุณธรรมเนี่ยดูมาหลายเรื่องแล้ว ไอ้มุกแบบเนี้ย ต้องมาลองวัดใจแน่ๆ เชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับผม
รอสักครู่นะครับ
ได้ครับ
มาแล้วครับเมนูครับ นี่เลยครับ
ครับ นี่ราคาต่อจานเลยครับ
อ๋อ เปล่าครับ ร้านของเราขายเป็นเซตครับ ร้านของเราเป็นสไตล์ dining ครับ
งั้นเอาอะไรง่ายๆให้ผมทานก็ได้ครับ
งั้นผมขอแนะนำเซตนี้เลยนะครับ รับรองว่าคุ้มกับลูกค้าแน่นอนครับ
โอเคผมเอาเซตนี้ก็ได้ครับ
อ๋อได้เลยครับรอสักครู่นะครับ
ครับ
เออเฮ้ย เมื่อกี้เห็นคนแต่งตัวเหมือนขอทานเข้ามาในร้าน ไล่มันออกไปยังวะ
เมื่อกี้เหรอครับ
อืม
ผมเชิญเข้ามาในร้านเราเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยจะบ้าเหรอแต่งตัวแบบนั้นนะเชิญมันเข้ามาในร้าน
บอส แต่งตัวซอมซ่อไม่ได้หมายความเป็นขอทานนะครับบอส
นี่ แค่แต่งตัวให้เกียรติสถานที่อ่ะมันยังไม่มีปัญญาซื้อเลย แล้วมันจะมีตังค์จ่ายค่าอาหารแพงๆเราได้ไงวะ
บอสครับ บอสเคยดูละครคุณธรรมไหมครับ
ละครคุณธรรมเหรอ ทำไมวะ
เอ้า ก็ไอ้พวกประธานเนี่ยชอบปลอมตัวมาหลอกเรา แล้วก็มาตลบหลังเรา ทำให้เราเสียหน้าแล้วก็ไปรีวิวในเพจของตัวเอง บอส ผมว่านะ ไอ้ลูกค้าคนเนี้ย มันต้องมามุกนี้แน่ๆเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
มีสิครับบอส แต่บอสไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ ผมจัดการเอง
เอา อย่าให้มันหลอกได้แล้วกัน
ครับบอส บอสครับ ผมว่านะ เราลดราคาให้เขาด้วยเลยดีไหมครับ
ลดราคาด้วยเหรอวะ
ครับบอส
อ่ะจัดไป
ครับบอส มาแล้วครับ
ครับผม
นี่ครับ
ครับ พี่ครับนี่คืออะไรครับ
นี่แหละครับ เป็น appetizer จากทางร้านของเราครับเมนูนี้นะครับชื่อเมนูว่าสลัดผักออร์แกนิกครับ เมนูนี้นะครับปราศจากสารพิษ 100% เลยนะครับแล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำสลัดที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสครับซึ่งเวลาที่เราทานเข้าไปแล้วนะครับจะทำให้รสชาติละมุนเข้ากันอย่างลงตัวเลยครับ
ผมกินได้เลยใช่ไหมครับ
ตามสบายเลยครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เราคลุกเคล้าสลัดด้วยไม้โอ๊กที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับ
อืม อร่อย
สำหรับลูกค้าคนพิเศษนะครับทางร้านของเรายังลดราคาอาหารให้ 10% เลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับทานตามสบายเลยนะครับ
ครับผม
อ้าว ว่าไง ไอ้ลูกค้าท่านประธานที่แกชวนเข้ามาน่ะ
น่าจะทานอาหารจานหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมเสนอราคาให้เขาแล้วนะครับ
อ่ะก็ดี ครั้งหน้าเขาจะได้กลับมาร้านเราอีก
ทำเป็นมาแกล้งจนหลอกเรา <laughs> ไอ้คอนเทนต์แบบเนี้ย เจอมานักต่อนักแล้ว บอสครับ ผมว่าร้านของเราต้องดังแน่ๆเลยครับ
เยี่ยม เยี่ยมจริงๆสมแล้วที่แกเป็นพนักงานดีเด่นของร้านนะ
ขอบคุณครับบอส
อ้าวแล้วว่าแต่เขากินเสร็จแล้วยังอ่ะ
ผมไม่รู้เลยครับเดี๋ยวผมออกไปดูให้นะครับ
เอาไป
อิ่ม
คุณลูกค้าครับทานเสร็จหรือยังครับ
อย่าเพิ่งเข้ามาครับอย่าเพิ่งเข้ามา ผมยังทานอยู่ครับ
อ๋อ มีอะไรเรียกได้เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ เอาไงดีวะ
อ้าวเฮ้ยเป็นไงบ้าง
น่าจะทานเสร็จแล้วนะครับบอสแต่ว่าเขายังไม่ให้ผมเข้าไปอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เขาน่าจะเฉลยแต่งเป็นชุดคนรวยเหมือนในคอนเทนต์นี่ครับบอส
เออดีดีดีถ้างั้นนะรีบเอาบิลไปให้เขาเลย นานขนาดนี้โหท่านคงแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ
ได้เลยครับบอส
เอาไปไปไปรีบไป
ครับ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้า ท่านประธานครับ ท่านประธานออกมาเถอะครับ อยู่ไหนครับท่านประธานท่านประธานครับ
อ้าวเฮ้ย เป็นไงบ้าง ท่านประธานไปไหนอะ
ไม่รู้ว่าท่านประธานเขาไปไหนครับ
เอ้าแล้วแกถามฉันแล้วฉันจะรู้ได้ไงอะก็ไหนแกบอกว่าท่านประธานไปแต่งตัวเพื่อมาเฉลยไง
ผมว่านี่ก็เฉลยแล้วนะครับ
เฉลยว่าเป็นประธานใช่ไหม
เป็นขอทานครับ
เฮ้ย โถ่เอ้ย เป็นพนักงานดีเด่นเป็นยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือเลย นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ การที่ลูกค้าแต่งตัวดีๆเข้ามาในร้านอาหารเราเนี่ยนะ นั่นมันบ่งบอกว่าลูกค้าเนี่ยพร้อมที่จะมาทานอาหารในร้านเราและให้เกียรติสถานที่ที่เราจัดไว้ต้อนรับแล้วเขาก็มีเงินมาจ่ายค่าอาหารเรา แกดูละครสั้นมากเกินไป แล้วก็ไปบ้าจี้บ้าบอตามเขา แล้วตอนนี้เป็นไงเนี่ย มันเสียหายแล้วใครรับผิดชอบค่าอาหารมื้อนี้เนี่ย ฮะ
บอสครับ ผมขอโทษครับ ผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอนไอ้พนักงานดีเด่น พอฉันไล่แกออกไง
บอส ฮะบอส
ไปเลยนะ
บอสครับ บอสครับจะไล่ผมออกเลยเหรอครับบอสอย่าไล่ผมออกเลยนะครับบอส บอสครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับบอส โอ้บอส คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย ขอทานชัด